สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสถานสวรรค์ในตอนที่ 677 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ไม่เป็นไรหรอกข้าช่วยพวกเจ้าด้วยความยินดี หลังจากที่พวกเรามาถึงเมืองแล้วคนที่เข้าสู่แคว้นอลหม่านแห่งนี้เป็นครั้งแรกโปรดอย่าบูมบานเดินทางไปไหนข้าแนะนำให้พวกเจ้าซื้อแผนที่สักแผ่นแล้วใช้ศิลาอมตะส่วนหนึ่งซื้อข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ไม่เช่นนั้นแล้วพวกเจ้าจะไม่รู้เลยว่าตนเองตายอย่างไร ใต้เท้าถ้าหากเรือลงจอดแล้วจะมีคนมารับพวกท่าน ขอบคุณมากณดินแดนก้าวสวรรค์ชั้นฟ้าแคว้นอมตะขนาดเล็กที่สี่ ศิษย์หลิงหมิงคารวะศิษย์พี่ชินหนาน ศิษย์น้องหลิงหมิงไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองคราวนี้ข้าต้องรบกวนเจ้าแล้ว ศิษย์พี่ข้ายินดีมากนี่เป็นหน้าที่ของข้าศิษย์พี่นี่คือแผนที่ของแคว้นอลหม่านแคว้นอลหม่านแบ่งออกเป็นดินแดนบนดินแดนล่างดินแดนตะวันออกดินแดนใต้ดินแดนตะวันตกดินแดนเหนือและก็ดินแดนต้องห้าม ดินแดนบนและดินแดนล่างมีขั้วอำนาจเป็นจำนวนมากแต่สี่ดินแดนในทางตะวันออกตะวันตกใต้และทางเหนือยังไม่มีเจ้าของ ที่สำคัญที่สุดหากไม่จำเป็นท่านควรจะหลีกเลี่ยงไม่ไปที่ดินแดนต้องห้ามมันไม่ใช่สถานที่ธรรมดาขนาดผู้ปกครองไร้เทียมทานยังไม่กล้าไปที่นั่นและจักรพรรดิเก้าสวรรค์ก็ทำได้แค่สำรวจพื้นที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ต้องกังวลไปข้ามายังที่แห่งนี้เพื่อหาทรัพยากรบางอย่างเท่านั้น แล้วศิษย์พี่รู้ไหมว่าจะหาทรัพยากรเหล่านั้นได้ที่ใดหากศิษย์พี่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้พวกมันอยู่ที่ใดก็ไม่เป็นไรหรอกนะท่านสามารถไปที่เจดีย์อมตะหมื่นชั้นหรือเกาะโบราณจักรพรรดิเพื่อรวบรวมข้อมูลมันได้เจดีย์อมตะหมื่นชั้นและเกาะโบราณจักรพรรดิอยู่ในดินแดนบนและดินแดนล่างตามลำดับหากท่านต้องการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรโชคอมตะมรดกสืบทอดของจักรพรรดิเก้าสวรรค์หรือถอนสิทธิ์การเป็นเจ้าของพื้นที่อมตะศักดิ์สิทธิ์ท่านก็สามารถทำได้จากในที่สองแห่งนี้ ความแข็งแกร่งและเบื้องหลังของเจดีย์อมตะหมื่นชั้นและเกาะโบราณจักรพรรดิต้องไม่ธรรมดาเป็นแน่ แต่ข้าได้ยินว่าเกาะโบราณจักรพรรดิไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปคนที่มีพลังวรยุทธ์ต่ำกว่าขอบเขตอมตะสวรรค์หรือเป็นสมาชิกของเผ่าชื่อจาเผ่าจีเซียวและเผ่าหลิงเย่จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป ใช่แล้วละเพราะฉะนั้นข้าแนะนำให้ไปที่เจดีย์อมตะหมื่นชั้นมันแตกต่างออกไปมันไม่สำคัญว่าจะมีฐานระดับพลังวรยุทธ์อะไรไม่ว่าจะมาจากขั้วอำนาจใดหรือเผ่าใดแม้ว่าจะเป็นคนของบัญญัติโบราณต้องห้ามก็สามารถเข้าไปที่นั่นได้เช่นกัน บัญญัติโบราณต้องห้ามอย่างนั้นเหรอ หา นี่ศิษย์พี่ไม่รู้ว่าบัญญัติโบราณต้องห้ามคืออะไรอย่างนั้นเหรอ บัญญัติโบราณต้องห้ามไม่ใช่ความลับแต่อย่างใด มันเป็นขั้วอำนาจโบราณในแคว้นอมตะที่หนึ่ง ถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่ลึกลับมาก ไม่มีใครรู้เบื้องหลังของพวกเขา ความแข็งแกร่งของพวกเขาช่างน่ากลัวนัก เขาแข็งแกร่งกว่ามหาอำนาจระบบเต๋าทบเท่าทวี แต่อย่างไรก็ตามผู้คนของบัญญัติโบราณต้องห้ามนั้นค่อนข้างแปลก พวกเขาสังหารอัจฉริยะจำนวนมากโดยไม่มีเหตุผล พวกเขาจึงกลายเป็นศัตรูสาธารณะหลังจากหลายปีที่ผ่านมา มหาอำนาจระบบเต๋าทั้ง 13 กลุ่มและเผ่าโบราณต่างหมายหัวพวกเขา ไม่จำเป็นต้องพูดถึงบัญญัติโบราณต้องห้ามไปมากกว่านี้แล้ว ลินหมิง เจ้ามีแผนที่ไปยังเจดีย์อมตะหมื่นชั้นไหม ข้าจะมุ่งหน้าไปที่นั่น ศิษย์พี่ไม่จำเป็นต้องมีแผนที่ภายในเมืองมีวงแหวนเวทเคลื่อนย้าย มันจะนำท่านไปสู่เจดีย์อมตะหมื่นชั้นในทันที แต่ข้ากลัวว่าข้าจะไม่อาจรับใช้ท่านต่อไปได้ ข้าออกจากที่นี่ไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวลไป เมื่อท่านไปยังสถานที่แห่งนั้นแล้วจะมีคนจากเจดีย์อมตะหมื่นชั้นมารับท่านเป็นพิเศษ นี่คือวงแหวนเวทเคลื่อนย้าย มันจะนำท่านไปสู่เจดีย์อมตะหมื่นชั้นในทันที ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราต้องขอตัวลา ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือ เจ้าสามารถพบข้าได้หากเจ้าต้องการ ขอบคุณศิษย์พี่ พวกเขาถึงขั้นให้ป้ายข้าด้วยซ้ำช่างน่าประหลาดใจ ตอนนี้ชินหนานกำลังมุ่งหน้าไปยังเจดีย์อมตะหมื่นชั้นแล้ว เอ๊ะ กลุ่มแสงแต่ละดวงนี้คือโลกใบเล็กที่เป็นอิสระ ยินดีที่ได้รู้จักข้าสวีซานศิษย์ของเจดีย์อมตะหมื่นชั้น พวกเจ้าสามารถสอบถามคำถามที่เจ้าไม่เข้าใจได้ไม่ต้องลังเลนะ สวีซานโลกใบเล็กทั้ง9นี้มันมีความหมายว่าอย่างไรอย่างนั้นหรอ โลกทั้ง9จะแสดงถึงระดับที่แตกต่างกัน ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็จะสามารถเข้าสู่พื้นที่ที่สูงขึ้นและเพลิดเพลินกับสิ่งที่บริการที่ดีขึ้นด้วย เจดีย์อมตะหมื่นชั้นของพวกเราจะประเมินระดับของจอมยุทธแต่ละคน ประการที่1เราจะดูตัวตนของเจ้า ส่วนประการที่2เราจะประเมินมูลค่าของที่เจ้าตามสมบัติที่เจ้านำเสนอ แน่นอนในฐานะที่เป็นอมตะที่แข็งแกร่งที่สุด ทั้งยังเป็นศิษย์หลักของสำนักชงอยู่ไทหวงและศิษย์ส่วนตัวของจักรพรรดิชางเซียว เจ้าสามารถเข้าสู่โลกใบที่4ได้ พวกเขาสามารถรับรู้ตัวตนของพวกเราได้อย่างชัดเจนเลย <laughs> จอมยุทธชินหนานเจ้ารู้สึกทึ่งอย่างนั้นหรอ ความจริงก็คือแม้ว่าพวกเราศิษย์ของเจดีย์อมตะหมื่นชั้นจะไม่มีความสามารถมากนัก แต่พวกเราสามารถจดจำอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบได้ทุกคน หรือผู้ที่มีอิทธิพลระดับหนึ่งในแคว้นอมตะเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าได้อย่างดีเลยละ ถ้าอย่างนั้นรบกวนท่านนำทางแล้ว เริ่มต่อแถวกันเลย ที่แท้การประเมินประการที่สองก็คือการนำสมบัติของแต่ละคนออกมาให้ผู้ดูแลหอคอยอมตะหมื่นชั้นได้ประเมินมูลค่าของมันสินะ จอมยุทธฉินหนานโปรดแสดงสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เจ้ามีให้แก่ผู้อาวุโสดู ยิ่งเจ้าสามารถเข้าไปในโลกที่สูงขึ้นเท่าไหร่ เจ้าจะได้รับผลประโยชน์จากทรัพยากรโชคอมตะ หรือแม้แต่มรดกสืบทอดของจักรพรรดิเก้าสวรรค์มากขึ้นเท่านั้นนะ เอาละถึงตาเจ้าแล้ว รบกวนด้วยขอรับ กระบี่ไม่มีวิญญาณและไม่มีสัญญาณใดของเจตจำนงเต๋า มันดูเป็นของซึ่งค่อนข้างธรรมดา เจ้าเข้าสู่โลกใบที่ห้า เป็นไปไม่ได้ เอ๋ ใครจะไปคิดแล้วว่าข้าจะเป็นคนโง่เขลานัก ข้าไม่สามารถรับรู้ถึงพลังของมันได้ กระบี่เล่มนี้ถูกล้อมด้วยส่วนหนึ่งของร่างกายของจักรพรรดิเก้าสวรรค์ อีกทั้งยังล้อมรวมเข้ากับเจตจำนงของจักรพรรดิเก้าสวรรค์อีกด้วย และมันจะทำให้กระบี่เล่มนี้น่ากลัวขึ้นทีละน้อย แต่ทำไมกันนะ ทำไมถึงไม่มีวิญญาณ ทำไมมันไม่มีเจตจำนงแห่งเต๋าเลยล่ะ ผู้อาวุโสหลินด้วยมูลค่าของกระบี่เล่มนี้ข้าขอทราบได้ไหมว่าข้าจะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่โลกใบใด มูลค่าของกระบี่เล่มนี้มากมายก่ายกองจนข้าประเมินค่าไม่ได้ แต่เจ้าสามารถเข้าสู่โลกใบที่9ได้อย่างง่ายดายด้วยมูลค่าของมัน หาโลกใบที่9เหรอ จอมยุทธชินหนานนี่คือป้ายเข้าสู่โลกใบที่9เจ้าสามารถเคลื่อนย้ายผ่านวงแหวนเวทเคลื่อนย้ายได้ในทันที แน่นอนว่ามันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเจ้ายังไม่ขายหรือทำกระบี่เล่มนี้หายไป ผู้อาวุโสเสี่ยวเหยียนไปกันเถอะ กระบี่เล่มนั้นมีมูลค่าถึงขนาดนี้เชียวหรอ พี่ใหญ่ก็เป็นยอดนักกระบี่ด้วยเช่นกัน ถ้าเขารู้ว่ามีกระบี่แบบนี้อยู่เขาจะต้อง